ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียว
สวัสดีครับชาว
เสมอ
FPSThailand ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีสินค้าเป็นเขาเรียกว่าเป็น product ใหม่จากทาง Ducky นะครับ จากที่เราเคยเห็นแค่คีย์บอร์ดนะฮะ ตอนนี้เนี่ย Ducky ก็ได้ทำเป็นซีรีส์พิเศษขึ้นมาเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ชื่อรุ่นว่า Oh My God หรือว่า OMG นั่นเองครับ
แล้วไม่รู้สึกอะไรแต่จะมีใครเข้าใจตัวฉัน
สำหรับแผ่นรองเมาส์ OMG หรือ
ครั้งสักคนคนนั้น
Oh My God ตัวนี้เนี่ยก็เป็น ซีรีส์พิเศษนะที่เขาทำขึ้นมานะฮะนี่ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มีมีบอกแค่ว่าเป็นขนาด อ่าสามร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรคูณสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็คูณสองมิลลิเมตรก็คือความอ่าความหนาของทางแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะฮะ ทางซ้ายล่างนี่เขาเขียนรหัสรุ่นเป็น D-pad หก Series หรือว่า D-pad หก Series นะครับผม นี่ครับง่ายๆบ้านๆอย่างนี้แต่ว่า ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือสวยงามมากทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่เปิดขึ้นมาแบบนี้ครับปึ๊บนี่ โอ้โหมันแลดูแบบพรีเมียมไปเลยฮะ ปั๊บจับขึ้นมาตอนแรกนึกว่าเป็นแผ่นแข็งนะครับ แต่ทีเนี้ยมันเป็น ถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือกึ่งแข็งกึ่งอ่อนนะครับก็คือมันจะเป็นแบบ flexible ก็คือ อ่า ยืดหยุ่นนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ เป็นเป็นเป็นแบบวัสดุเนี่ยจะเป็นแบบ ยางผสมพลาสติกหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นประมาณแบบพวกโพลิเมอร์อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวกล้องลองซูมดูนะครับจากซ้ายบนลงขวานะฮะ ซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของทาง OMG นะครับ สวยงามนะฮะแล้วก็ Ducky ทางด้านขวาล่างนะครับ signature ของสีเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองเด่นแล้วก็ตัดด้วยสีดำอ่อนๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ผิวเนี่ยเป็นผิวด้านๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงผิวสัมผัสที่มือผมลูบไปนะครับ นี่เป็นผิว speed ที่มีเนื้อละเอียดพอสมควรนะครับ คืออุ้งมือสัมผัสไปเนี่ยรู้สึกดีนะครับ อ่าถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับเนื้อสัมผัสแล้วก็ดูที่เรื่องของความบางสองมิลลิเมตรที่เขาบอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ กำลังสวยงามนะครับกำลังสวยงาม ด้านหลังเป็นสีส้มนะครับแม้ถ้าด้านหลังสีส้มแบบนี้นี่ใช้ได้ด้วยนี่จะถือว่างามมากนะครับแต่ว่าเขาทำออกมาเป็นผิว rubber ที่เอาไว้ยึดเกาะกับตัวพื้นผิวโต๊ะของที่พื้นผิวของโต๊ะที่ท่านใช้งานนะครับผม เป็นสีส้มเด่นเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์ OMG ที่มีความเด่นเรื่องความสวยงามแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ในระดับที่ อ่าพอดีพอดีเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราวาดเมาส์เนี่ยจากซ้ายไปขวาเนี่ยถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมนะครับผม เดี๋ยวผมลองสัมผัสกับตัวเมาส์ให้ดูนะฮะ นี่เวลาเล่น เซนเซอร์ก็จะรู้สึกว่ามัน ไม่มีปัญหานะครับคือนิ่งตามปกติเลยนะฮะ แต่จะรู้สึกว่ามันลื่นลื่นพอสมควรนะสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เพราะว่าเป็นผิวเป็นผิว speed แล้วก็มีความละเอียดของเนื้อสัมผัสพอสมควรนะครับ สรุปคร่าวๆเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็มีความโดดเด่นในเรื่องของความสวยงามแพ็กเกจที่ทำออกมาแบบ แตกต่างจากค่ายอื่นๆนะฮะที่สามารถพกพาไปแข่งขันได้แล้วก็เก็บไว้สะสมสวยงามนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วก็ร้าน Chemistry หรือว่า ไอ ที Work ที่เป็นผู้นำเข้าสินค้าของของ Ducky อย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามา แต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าจะอยู่คนเดียวยังง่ายกว่า